เอาที่จุดขอพรของ วิหารเซียนนะครับ นี่ครับคำอธิษฐาน สองฝั่งมีจุดตะเกียงนะครับที่จุดธูปนะครับ นี่ก็วันอาทิตย์ ที่ 30 สิงหาก็ คนค่อนข้างมักจะมาเรื่อยๆครับแต่ลืมถอดรองเท้าครับขอถอดรองเท้าด้วย ครับผม ที่อธิษฐานก็เราเข้าไปขอพรได้ครับ นี่ก็จะมี พยายามเสี่ยงโชคก็ตรงนี้เลยครับ นี่ก็ของระลึก พวงมาลัยนะครับ นี่ผมจะมาเขย่าติ้ว ขออนุญาตวางโทรศัพท์หน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็แล้วกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เขย่าติ้วมาแล้วครับ ได้เบอร์ ครับขออนุญาตแคปหน้าจอก่อน ก็จะมี พระพุทธองค์นะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ นี่ครับภายใน เป็นคล้ายๆหยกขาวนะครับ สวยครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ผมไม่มั่นใจว่าจะเป็น ยูไลพันมือหรือเปล่าหรือเจ้าแม่กวนอิม เป็นหยกครับ มีของแก้บนพวงมาลัย ครับผม สวยครับเป็นหยกขาวครับ จะมีประคำ มีของเซ่นไหว้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างๆนะครับ ฝนตกครับผม ผมต้องแอบถ่ายข้างในครับ ดูครับ ตรงนู้นก็จะมีวิวนะครับ วิวทิวทัศน์ มีสระน้ำมีให้อาหารปลานะครับ โอ้ลมเย็นครับ นี่ก็คนเข้ามาเรื่อยๆครับ ครับผมจุดที่3วันนี้วันที่31 เอ้ย30 สิงหานะครับ แค่นี้นะครับ